ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 62 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการท้าทาย เต๋าคือบรรทัดฐานสูงสุดของธรรมชาติ ขอเพียงปฏิบัติย่อมต้องมีปาฏิหาริย์ ข้อความเตือนสติประโยคที่3คือ เหตุใดนับแต่โบราณจนถึงปัจจุบันจึงให้ความสำคัญกับเต๋าเล่า เพราะกล่าวว่าทำตามเต๋าขอสิ่งใดย่อมได้ มีโทษทัณฑ์ก็ได้อภัยโทษมิใช่หรือ จึงเป็นสิ่งล้ำค่าของโลก แก่นของประโยคนี้คือ ขอเพียงสงบนิ่ง ย้อนสู่มูลราก เต๋าจะกลับมาเอง หากอ่อนโยน สงบนิ่ง อ่อนน้อม และวางตัวอยู่ต่ำได้ เหตุปัจจัยของความผิดจะสลายไปเอง เพราะมีประสิทธิผลอันอัศจรรย์ทั้งสองประการนี้ เต๋าจึงได้รับการขนานนามว่าเป็นสิ่งล้ำค่าของโลก คัมภีร์เต้าเต๋อจิง คือหนังสือแห่งกฎ ใน 5,000 คำเดียวกันนี้ บางคนอ่านจนน้ำตานองเต็มเบ้า บางคนอ่านแล้วอบอุ่นใจและสงบ เพราะถ้อยคำภาษาของท่านเหลาจือมีสนามแม่เหล็กอันแรงกล้ามาก สามารถเข้าถึงจิตใจคนได้โดยตรง นี่เกิดจากสภาวะของจิตสำนึก จิตสำนึกอยู่ในสภาวะใด พลังงานย่อมอยู่ในมิตินั้น เพราะสภาวะของจิตสำนึก อยู่ล้ำกว่าภาพที่ปรากฏในใจ พลังงานอยู่ในมิติระดับสูง สื่อข้อมูลในมิติระดับสูงต้องสัมผัสด้วยจิตเท่านั้น ท่านเหลาจืออธิบายกฎเพียงหนึ่งเดียว กฎพื้นฐานและสัจธรรมนิรันดร์จากต้นธารจักรวาล ซึ่งเป็นสภาวะสูงสุดที่จิตสำนึกบรรลุถึงได้ ดังนั้นทุกตัวอักษรที่ท่านเขียนไว้ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิง จึงตรงไปยังแหล่งกำเนิด สภาวะจิตสำนึกของท่านอยู่เหนือมิติที่เราอยู่ไปไกล ดังนั้นจึงกระทบจิตใจคน และปลุกชีวิตให้ตื่นได้ การอ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจิง ต้องอ่านสภาวะจิตสำนึกของท่านเหลาจื่อให้ออก ต้องอ่านด้วยจิตเท่านั้น คัมภีร์เต้าเต๋อจิงคือกระจกเงาของจิตวิญญาณ ทุกครั้งที่อ่านคือการสนทนากับจิตวิญญาณ เมื่อเดินเข้าสู่จิตภายใน จะพบว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงโอกาสในการตื่นรู้ของจิตภายใน การตื่นรู้แต่ละครั้งสามารถทำลายอุปสรรค ปลุกพลังให้ตื่นขึ้น รวมถึงการแก้ไขคำพูดและพฤติกรรมให้ถูกต้องได้ทีละน้อย อย่าคาดหวังความเข้าใจในบัดดล เพราะก่อนหน้าความเข้าใจในบัดดลทั้งมวล มีการสั่งสมที่มองไม่เห็นอีกมหาศาล ขอเพียงกำหนดทิศทางให้ชัดเจน ยืนหยัดเป็นเวลานาน ย่อมมีสักวันในไม่ช้าหรือเร็ว ที่อุปสรรคทั้งหลายล้วนสลายไปจากเส้นทางแห่งการฝึกปฏิบัติจนหมดสิ้น เมื่อพลังงานนับวันยิ่งสูงขึ้น เราจะเริ่มเข้าใจทุกคน ความรักที่แท้จริงคือการยินยอม ยอมรับ ปฏิบัติดีต่อผู้อื่น และซื่อสัตย์จริงใจ ความรักคือยาที่ดีที่สุดในโลก เรายินยอม ยอมรับ ปฏิบัติดีและซื่อสัตย์จริงใจต่อผู้คนมากเท่าใด ก็จะได้รับการยินยอม ยอมรับ ปฏิบัติดี และซื่อสัตย์จริงใจจากผู้อื่นมากเท่านั้น ท้ายที่สุด เราจะพบว่าสิ่งที่เราประสบล้วนเป็นสิ่งที่มีอยู่ในใจเรา อันที่จริง เราไม่ได้ยินยอม ยอมรับ และปฏิบัติดีต่อผู้อื่น แต่เรากำลังปฏิบัติต่อตนเอง อย่างซื่อสัตย์จริงใจ เพราะการพิสูจน์เต๋าคือการตามหาตนเองกลับคืนมา ตัวเราคือเต๋านั่นเอง เมื่อผู้ที่สอดคล้องกับเต๋ามองลงมาจากมิติระดับสูง มองปราดเดียวก็รู้กฎแห่งกรรมได้ทันที นี่คือสติปัญญา การนำพาส่วนทั้งหมดไปสู่ความปรองดอง งานสำเร็จแล้วกลับไม่ถือครอง คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ไม่หลงเหลือทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไว้ในใจ คือความอิสระเสรีที่ยิ่งใหญ่ สติปัญญา ความสำเร็จ และอิสระเสรีที่ยิ่งใหญ่นี้ มิใช่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบซึ่งทุกคนอยากได้หรอกหรือ เต๋าคือบรรทัดฐานสูงสุดของจักรวาล ขอเพียงปฏิบัติย่อมต้องมีปาฏิหาริย์ ส่วนความทุกข์ของคน พอดีเป็นเพราะไม่กล้าเชื่อมั่นเต๋า โดยถือเต๋าเป็นเพียงเหตุผล โดยไม่ได้ใช้การทำจริง เพื่อแปรเปลี่ยนเป็นพลัง ทันทีที่จุดประกายเต๋าในดวงจิตให้สว่างขึ้น ย่อมมองเห็นหนทางท่ามกลางความมืดมน ขอเพียงลงมือทำ ย่อมบังเกิดผล จงเชื่อมั่นตนเอง จึงพบปาฏิหาริย์ได้ โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ 28 มีนาคม 2566 เผยแพร่วันที่ 1879